สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับผมก็มาพบกับเบาหลองในคลิปที่สองนะครับ กับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบสามนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้ก็ จับคู่ไม่โดนนะครับพี่ๆจับคู่ไม่โดนวันผมให้ไปในรอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี นี้มาในเด่นเด่นหนึ่งนะครับวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับถ้าใครเอาหนึ่งไปตามรอบ วี ไอ พี ก็ ก็น่าจะมาในหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดนี่ผมเอาไปเป็นหลักร้อยเนาะผมก็เลยไม่ได้จับให้นะจับจับคู่ให้นะครับผม ส่วนสี่ก็มาแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับเด่นสี่นะครับผม เมื่อวานนี้สายรูดมาแค่รอบ วี ไอ พี นะครับ รอบพิเศษรอบพิเศษไม่มีนะครับพี่ๆ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่ เด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งเด่นแปดนะครับพี่ๆ เด่นหนึ่งเด่นแปด สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่แปดนะครับผม ให้ไปที่แปดนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับจับคู่เด่นหนึ่งก็จะมีนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ส่วนเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม ส่วน ที่จะเน้นให้นะครับสลับในรอบนี้ผมให้ไปในรอบ ในรอบพิเศษนะครับพี่ๆสำหรับเด่นแปดนะครับก็เน้นไปในรอบพิเศษนะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ ส่วนที่จะเน้นตัวเจาะให้นะครับ เด่นหนึ่งผมให้ไปให้ที่หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด ส่วนเด่นแปดผมให้ไปที่แปดเจ็ด แปดสอง แล้วก็แปดศูนย์นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อย หลักร้อยให้ไปที่แปดนะครับหลักร้อยให้ไปที่แปดนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นแปดหนึ่งสามนะครับ แปดแปดศูนย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับถ้าใครชื่นชอบตัวเลขถูกใจก็ตามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมในคลิปทุกๆคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงใน แนวทางเลขธูปนะครับที่ผมไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ฝากพี่ๆเข้าไปรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ